ปีกสีทองแดงสลับลายดำขลับสะท้อนแสงแดดยามเช้า ดวงตากลมโตสีน้ำตาลเข้มจับจ้องไปยังแมลงตัวน้อยที่ไต่ต้วมเตี้ยมอยู่บนใบหญ้า นั่นคือจุดเริ่มต้นของวันใหม่ในโลกของสัตว์ปีกที่ชื่อว่า ไก่ฟ้า เสียงร้องก้องกังวานดังก้องไปทั่วผืนป่า สัญญาณบ่งบอกอาณาเขตของเจ้าแห่งพงไพรที่สง่างาม ขนสีเขียวมรกตแซมด้วยสีน้ำเงินเข้มเป็นประกายระยิบระยับยามต้องแสงอาทิตย์ มันก้าวเดินอย่างมั่นใจบนพื้นดินที่เต็มไปด้วยใบไม้แห้งที่ร่วงหล่นทับถมกันมานานนับปี ไก่ฟ้าไม่ได้มีเพียงความสวยงามภายนอกเท่านั้น แต่พวกมันยังมีความสามารถในการปรับตัวที่น่าทึ่ง พวกมันสามารถอาศัยอยู่ได้ในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย ตั้งแต่ป่าดิบชื้นไปจนถึงพื้นที่ภูเขาสูงชัน พวกมันเรียนรู้ที่จะหาอาหารและหลบหลีกภัยคุกคามในรูปแบบต่างๆที่ธรรมชาติหยิบยื่นให้ ในโลกที่เต็มไปด้วยความท้าทาย การอยู่รอดของไก่ฟ้าขึ้นอยู่กับสัญชาตญาณที่เฉียบแหลมและการเรียนรู้จากประสบการณ์รุ่นสู่รุ่น ลูกไก่ตัวน้อยจะได้รับการสอนวิธีการหาอาหารที่เหมาะสม การหลีกเลี่ยงศัตรู และการสร้างรังที่ปลอดภัยจากสภาพอากาศที่แปรปรวน การผสมพันธุ์เป็นช่วงเวลาสำคัญในวงจรชีวิตของไก่ฟ้า ตัวผู้จะแสดงความสามารถในการดึงดูดใจตัวเมียด้วยการร่ายรำที่สวยงาม และการเปล่งเสียงร้องที่ไพเราะ เมื่อคู่รักได้พบกัน พวกมันจะร่วมกันสร้างรังและดูแลลูกน้อยจนกว่าจะแข็งแรงพอที่จะดูแลตัวเองได้ แต่ชีวิตของไก่ฟ้าไม่ได้ราบรื่นเสมอไป การสูญเสียถิ่นที่อยู่และการล่าโดยมนุษย์เป็นภัยคุกคามที่สำคัญต่อการอยู่รอดของพวกมัน หลายชนิดพันธุ์กำลังเผชิญกับภาวะใกล้สูญพันธุ์ และความพยายามในการอนุรักษ์จึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง การศึกษาชีววิทยาและพฤติกรรมของไก่ฟ้าเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อทำความเข้าใจความต้องการของพวกมันและพัฒนามาตรการอนุรักษ์ที่มีประสิทธิภาพ การปกป้องถิ่นที่อยู่ของพวกมัน และการลดการล่าเป็นขั้นตอนสำคัญในการรับประกันว่าไก่ฟ้าจะยังคงอยู่บนโลกใบ นี้ต่อไป เรื่องราวของไก่ฟ้าไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องราวของสัตว์ป่าที่สวยงาม แต่ยังเป็นเรื่องราวของการปรับตัว การอยู่รอด และความสำคัญของการอนุรักษ์ธรรมชาติ การเรียนรู้เกี่ยวกับพวกมันสามารถช่วยให้เราเข้าใจถึงความซับซ้อนของระบบนิเวศ และความจำเป็นในการรักษาสมดุลของธรรมชาติ พวกมันเป็นส่วนหนึ่งของผืนป่า เป็นตัวชี้วัดความสมบูรณ์ของระบบนิเวศ และเป็นแรงบันดาลใจให้เราตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพ การอนุรักษ์ไก่ฟ้าไม่ใช่แค่การปกป้องชนิดพันธุ์หนึ่ง แต่เป็นการปกป้องระบบนิเวศทั้งหมดที่พวกมันอาศัยอยู่ การอนุรักษ์ป่าไม้ การควบคุมการล่า และการลดผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เป็นสิ่งจำเป็นเพื่อให้ไก่ฟ้าและสัตว์ป่าอื่นๆ สามารถอยู่รอดได้ในอนาคต เรื่องราวของไก่ฟ้าสอนให้เรารู้ว่าทุกชีวิตมีความสำคัญ และการกระทำของเราสามารถสร้างความแตกต่างได้ การสนับสนุนองค์กรอนุรักษ์การลดการใช้ทรัพยากร และการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ เป็นวิธีที่เราสามารถช่วยให้ไก่ฟ้าและสัตว์ป่าอื่นๆ มีอนาคตที่สดใสความงดงาม และความสง่างามของไก่ฟ้า เป็นเครื่องเตือนใจถึงความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ และความรับผิดชอบของเราในการปกป้องมัน การเรียนรู้เกี่ยวกับพวกมัน และการสนับสนุนความพยายามในการอนุรักษ์เป็นวิธีที่เราสามารถแสดงความขอบคุณต่อ โลกธรรมชาติและรับประกันว่า ลูกหลานของเราจะได้ชื่นชมความงามของไก่ฟ้าไปอีกนานแสนนาน ในป่าลึกที่แสงอาทิตย์ส่องลอดผ่านเรือนยอดไม้ลงมายังพื้นดิน ไก่ฟ้ายังคงใช้ชีวิตต่อไป พวกมันเป็นสัญลักษณ์ของความหวังและความยืดหยุ่น และเป็นเครื่องเตือนใจว่าเราต้องทำงานร่วมกันเพื่อปกป้องความหลากหลายทางชีวภาพของโลกของเรา ในป่าลึกที่แสงอาทิตย์ส่องลอดผ่านเรือนยอดไม้ลงมายังพื้นดิน ไก่ฟ้ายังคงใช้ชีวิตต่อไป พวกมันเป็นสัญลักษณ์ของความหวังและความยืดหยุ่น และเป็นเครื่องเตือนใจว่าเราต้องทำงานร่วมกันเพื่อปกป้องความหลากหลายทางชีวภาพของโลกของเรา ลองจินตนาการถึงเช้าวันใหม่ในป่า ดิบชื้น เสียงนกร้องประสานกันดังก้องกังวาน ละอองหมอกจางๆ ปกคลุมพื้นดินขณะที่แสงแรกของวันสาดส่องลงมา ไก่ฟ้าตัวผู้เริ่มส่งเสียงร้องเพื่อประกาศอาณาเขต ขนสีสันสดใสของมันเปล่งประกายระยิบระยับตัดกับสีเขียวของใบไม้ เป็นภาพที่งดงามราวกับภาพวาด ไก่ฟ้าไม่ได้มีเพียงความสวยงามภายนอกเท่านั้น แต่พวกมันยังมีพฤติกรรมที่น่าสนใจอีกมากมาย ตัวผู้จะพยายามดึงดูดความสนใจของตัวเมียด้วยการแสดงออกต่างๆ เช่น การรำแพนขนการกระโดด หรือการส่งเสียงร้องเฉพาะตัวแต่ละชนิด พันธุ์ก็มีวิธีการเกี้ยวพาราสีที่แตกต่างกันออกไป บางชนิดอาจจะสร้างลานเต้นรำเพื่อใช้ในการแสดง ในขณะที่บางชนิดอาจจะนำอาหารมามอบให้เป็นของขวัญ เมื่อถึงฤดูผสมพันธุ์ ไก่ฟ้าตัวเมียจะสร้างรังที่ซ่อนตัวอยู่ตามพื้นดิน พวกมันจะวางไข่ครั้งละประมาณ ห้าถึงสิบสอง ฟอง และจะฟักไข่ด้วยความอดทนเป็นเวลาหลายสัปดาห์ ลูกไก่ฟ้าที่เกิดใหม่จะได้รับการดูแลเอาใจใส่จากแม่เป็นอย่างดี พวกมันจะเรียนรู้การหาอาหาร การหลีกเลี่ยงอันตรายและทักษะอื่นๆ ที่จำเป็นสำหรับการเอาชีวิตรอดในป่า ไก่ฟ้ามีความสำคัญต่อระบบนิเวศของป่า พวกมันช่วยกระจายเมล็ดพันธุ์ของพืชต่างๆ และเป็นอาหารของสัตว์ผู้ล่าหลายชนิด การมีอยู่ของไก่ฟ้าบ่งบอกถึงความสมบูรณ์ของป่า หากจำนวนประชากรไก่ฟ้าลดลงนั่นอาจเป็นสัญญาณว่าระบบนิเวศกำลังถูกคุกคาม อย่างไรก็ตาม ไก่ฟ้ากำลังเผชิญกับภัยคุกคามมากมาย การสูญเสียถิ่นที่อยู่เนื่องจากการตัดไม้ทำลายป่า การล่าเพื่อการกีฬาหรือเพื่อนำไปขายเป็นสัตว์เลี้ยง การใช้สารเคมีทางการเกษตรที่ส่งผลกระทบต่อแหล่งอาหาร และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่ทำให้สภาพแวดล้อมไม่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิต ล้วนเป็นปัจจัยที่ทำให้จำนวนประชากรไก่ฟ้าลดลงอย่างน่าใจหาย ในหลายประเทศทั่วโลก มีองค์กรและหน่วยงานต่างๆที่ทำงานอย่างหนักเพื่ออนุรักษ์ไก่ฟ้า พวกเขาทำการศึกษาวิจัย เพื่อทำความเข้าใจพฤติกรรมและความต้องการของไก่ฟ้า ทำการฟื้นฟูและอนุรักษ์ป่าไม้ที่เป็นถิ่นที่อยู่ของพวกมัน รณรงค์ให้ความรู้แก่ประชาชนเกี่ยวกับการอนุรักษ์ไก่ฟ้า และดำเนินมาตรการต่างๆ เพื่อป้องกันการล่าและการค้าสัตว์ป่า การอนุรักษ์ไก่ฟ้าไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ หากทุกคนร่วมมือกัน เราก็สามารถสร้างความแตกต่างได้ เริ่มต้นจากการเรียนรู้เกี่ยวกับไก่ฟ้าและปัญหาที่พวกมันเผชิญ สนับสนุนองค์กรอนุรักษ์ที่ทำงานเพื่อปกป้องพวกมัน ลดการใช้ทรัพยากรและใช้ชีวิตอย่างยั่งยืน และร่วมกันรณรงค์ให้มีการอนุรักษ์ป่าไม้และสัตว์ป่า คลิปวิดีโอนี้ได้เห็นความพยายามของนักวิทยาศาสตร์ และนักอนุรักษ์ที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อศึกษาและปกป้อง ไก่ฟ้า พวกเขาใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย เช่น กล้องดักถ่ายภาพ และเครื่องติดตาม จี พี เอส เพื่อเรียนรู้พฤติกรรมของไก่ฟ้า และนำข้อมูลที่ได้มาใช้ในการวางแผนการอนุรักษ์ พวกเขายังทำงานร่วมกับชุมชนท้องถิ่น เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ และสร้างรายได้ให้กับชุมชนจากการอนุรักษ์ไก่ฟ้า การท่องเที่ยวเชิงนิเวศเป็นอีกหนึ่งวิธีที่มีประสิทธิภาพในการอนุรักษ์ไก่ฟ้า เมื่อนักท่องเที่ยวเดินทางมาชมไก่ฟ้าในถิ่นที่อยู่ตามธรรมชาติ พวกเขาจะได้สัมผัสความงามของธรรมชาติ และเรียนรู้เกี่ยวกับความสำคัญของการอนุรักษ์ นอกจากนี้ การท่องเที่ยวเชิงนิเวศยังช่วยสร้างรายได้ให้กับชุมชนท้องถิ่น และทำให้พวกเขามีแรงจูงใจในการปกป้องป่าไม้และสัตว์ป่า เรื่องราวของไก่ฟ้าไม่ได้เป็นเพียงเรื่องราวของสัตว์ชนิดหนึ่งเท่านั้น แต่เป็นเรื่องราวของความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ เป็นเรื่องราวของความหวังและความมุ่งมั่น เป็นเรื่องราวที่เตือนใจให้เรารู้ว่าทุกชีวิตมีความสำคัญ และการกระทำของเราสามารถสร้างความแตกต่างได้ เราสามารถเรียนรู้มากมายจากไก่ฟ้า พวกมันสอนให้เรารู้จักความอดทน ความพยายาม และความสำคัญของการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไป พวกมันยังสอนให้เรารู้จักความสวยงามของธรรมชาติ และความรับผิดชอบของเราในการปกป้องมัน การอนุรักษ์ไก่ฟ้าเป็นการลงทุนในอนาคตของเรา เป็นการสร้างความมั่นใจว่าลูกหลานของเราจะได้ชื่นชมความงามของธรรมชาติ และได้รับประโยชน์จากระบบนิเวศที่สมบูรณ์ การอนุรักษ์ไก่ฟ้าเป็นการแสดงความเคารพต่อทุกชีวิตบนโลก และเป็นการสร้างโลกที่ยั่งยืนสำหรับทุกคน ในขณะที่เราชื่นชมความสวยงามของไก่ฟ้า เราต้องไม่ลืมว่าพวกมันกำลังเผชิญกับความท้าทายมากมาย เราต้องไม่ลืมว่าการอยู่รอดของพวกมันขึ้นอยู่กับการกระทำของเรา เราต้องไม่ลืมว่าเราทุกคนมีบทบาทในการอนุรักษ์ไก่ฟ้าและสัตว์ป่าอื่นๆ ขอให้คลิปวิดีโอนี้เป็นแรงบันดาลใจให้เราทุกคนลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างเพื่อปกป้องไก่ฟ้าและสัตว์ป่าอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนองค์กรอนุรักษ์ การลดการใช้ทรัพยากรการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ หรือเพียงแค่การแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับไก่ฟ้าให้กับผู้อื่น ทุกการกระทำของเรามีความสำคัญ และสามารถสร้างความแตกต่างได้ จงจำไว้เสมอว่า ไก่ฟ้าเป็นสัญลักษณ์ของความหวังและความยืดหยุ่น พวกมันเป็นเครื่องเตือนใจว่าเราต้องทำงานร่วมกัน เพื่อปกป้องความหลากหลายทางชีวภาพของโลกของเรา และสร้างโลกที่ยั่งยืนสำหรับทุกชีวิต เมื่อเราตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ไก่ฟ้าแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการทำความเข้าใจถึงภัยคุกคามที่พวกมันกำลังเผชิญอยู่ การสูญเสียถิ่นที่อยู่เป็นปัญหาที่ร้ายแรงที่สุด สาเหตุหลักมาจากการขยายตัวของพื้นที่เกษตรกรรม การตัดไม้ทำลายป่า และการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน เมื่อป่าไม้ถูกทำลายไก่ฟ้าก็สูญเสียบ้านแหล่งอาหาร และที่หลบภัยพวกมันต้องเผชิญกับความยากลำบากในการหาอาหารและการหลบหนีจากผู้ล่า ทำให้ประชากรลดลงอย่างรวดเร็ว การล่าก็เป็นอีกหนึ่งภัยคุกคามที่สำคัญ ไก่ฟ้าบางชนิดถูกล่าเพื่อเป็นอาหาร ในขณะที่บางชนิดถูกล่าเพื่อการกีฬาหรือเพื่อการค้า การล่าที่ไม่ยั่งยืนสามารถทำให้ประชากรไก่ฟ้าลดลงอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ที่มีการบังคับใช้กฎหมายที่อ่อนแอ นอกจากนี้ การใช้ยาฆ่าแมลงและสารเคมีทางการเกษตรอื่นๆ ก็เป็นอันตรายต่อไก่ฟ้า สารเคมีเหล่านี้สามารถปนเปื้อนแหล่งอาหารและน้ำ ทำให้ไก่ฟ้าป่วยและตายได้ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศก็เป็นภัยคุกคามที่กำลังเพิ่มขึ้น อุณหภูมิที่สูงขึ้น รูปแบบฝนที่เปลี่ยนแปลงไปและภัยพิบัติทางธรรมชาติที่รุนแรงขึ้น สามารถส่งผลกระทบต่อถิ่นที่อยู่ของไก่ฟ้า แหล่งอาหาร และวงจรชีวิตของพวกมัน ไก่ฟ้าบางชนิดอาจไม่สามารถปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ได้ทัน ทำให้พวกมันเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ เมื่อเราเข้าใจถึงภัยคุกคามที่ไก่ฟ้ากำลังเผชิญอยู่ เราสามารถเริ่มดำเนินการเพื่อปกป้องพวกมันได้ มีหลายวิธีที่เราสามารถทำได้เพื่อช่วยอนุรักษ์ไก่ฟ้าและถิ่นที่อยู่ของพวกมัน การสนับสนุนองค์กรอนุรักษ์เป็นวิธีหนึ่งที่สำคัญ องค์กรเหล่านี้ทำงานเพื่อปกป้องถิ่นที่อยู่ของไก่ฟ้า ส่งเสริมการล่าสัตว์ที่ยั่งยืน และให้ความรู้แก่ประชาชนเกี่ยวกับการอนุรักษ์ การลดการใช้ทรัพยากรก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เราสามารถช่วยได้ การลดการใช้พลังงานน้ำและวัสดุอื่นๆ สามารถช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และปกป้องถิ่นที่อยู่ของไก่ฟ้า นอกจากนี้ การเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ก็สามารถช่วยสนับสนุนธุรกิจที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมได้ การส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ เป็นอีกวิธีหนึ่งในการอนุรักษ์ไก่ฟ้า การท่องเที่ยวเชิงนิเวศ สามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนท้องถิ่น และให้แรงจูงใจในการปกป้องถิ่นที่อยู่ของไก่ฟ้า นอกจากนี้ การท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ยังสามารถให้ความรู้แก่ผู้คนเกี่ยวกับความสำคัญของการอนุรักษ์และสร้างความตระหนัก ถึงความงามของธรรมชาติ การแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับไก่ฟ้าให้กับผู้อื่นก็เป็นสิ่งสำคัญ การให้ความรู้แก่ผู้คนเกี่ยวกับไก่ฟ้า และความสำคัญของการอนุรักษ์สามารถช่วยสร้างความตระหนักและกระตุ้นให้ผู้คนลงมือทำ แม้แต่การกระทำเล็กๆน้อยน้อยก็สามารถสร้างความแตกต่างได้ การสร้างพื้นที่คุ้มครองเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่สำคัญ พื้นที่คุ้มครองเช่น อุทยานแห่งชาติ และเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า สามารถให้ที่หลบภัยที่ปลอดภัยสำหรับไก่ฟ้า และสัตว์ป่าอื่นๆ การจัดการพื้นที่คุ้มครองอย่างมีประสิทธิภาพ เป็นสิ่งสำคัญเพื่อให้แน่ใจว่า พวกมันสามารถปกป้องความหลากหลายทางชีวภาพได้อย่างแท้จริง การฟื้นฟูถิ่นที่อยู่เป็นอีกหนึ่งวิธีที่มีประสิทธิภาพในการช่วยเหลือไก่ฟ้า การปลูกต้นไม้ การฟื้นฟูพื้นที่ชุ่มน้ำ และการกำจัดพืชต่างถิ่น สามารถช่วยฟื้นฟูถิ่นที่อยู่ของไก่ฟ้า และเพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพ การฟื้นฟูถิ่นที่อยู่ต้องอาศัยความร่วมมือจากหลายภาคส่วน รวมถึงภาครัฐภาคเอกชน และชุมชนท้องถิ่น การบังคับใช้กฎหมายที่เข้มงวด เป็นสิ่งจำเป็นในการป้องกันการล่าสัตว์ที่ผิดกฎหมาย และการทำลายถิ่นที่อยู่ การมีบทลงโทษที่รุนแรงสำหรับผู้ที่ละเมิดกฎหมาย สามารถช่วยลดการกระทำผิด และปกป้องไก่ฟ้า และสัตว์ป่าอื่นๆ การทำงานร่วมกับชุมชนท้องถิ่นในการบังคับใช้กฎหมาย เป็นสิ่งสำคัญเพื่อให้แน่ใจว่ากฎหมายนั้นได้รับการคาน พอและปฏิบัติตาม การวิจัยและการติดตามประชากร เป็นสิ่งสำคัญในการทำความเข้าใจ แนวโน้มของประชากรไก่ฟ้า และระบุภัยคุกคาม การวิจัยสามารถช่วยให้เราพัฒนาวิธีการอนุรักษ์ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น และการติดตามประชากรสามารถช่วยให้เราประเมินผลกระทบของมาตรการอนุรักษ์ การส่งเสริมการเกษตรที่ยั่งยืนเป็นสิ่งสำคัญในการลดผลกระทบของการเกษตรต่อไก่ฟ้า การใช้ปุ๋ยอินทรีย์ การปลูกพืชหมุนเวียน และการลดการใช้ยาฆ่าแมลง สามารถช่วยลดมลพิษ และปกป้องถิ่นที่อยู่ของไก่ฟ้า การสนับสนุนเกษตรกรที่ใช้แนวทางการเกษตรที่ยั่งยืนสามารถช่วยสร้างระบบอาหารที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมาก ขึ้น การสร้างความตระหนักและการมีส่วนร่วมของชุมชน เป็นสิ่งสำคัญเพื่อให้แน่ใจว่าการอนุรักษ์ไก่ฟ้าประสบความสำเร็จ การให้ความรู้แก่ชุมชนเกี่ยวกับความสำคัญของไก่ฟ้า และบทบาทของพวกมันในระบบนิเวศ สามารถช่วยสร้างความตระหน และการสนับสนุน การมีส่วนร่วมของชุมชนในการตัดสินใจเกี่ยวกับการอนุรักษ์ สามารถช่วยให้แน่ใจว่าโครงการอนุรักษ์มีความยั่งยืนและเป็นประโยชน์ต่อชุมชน การทำงานร่วมกันระหว่างประเทศ เป็นสิ่งจำเป็นในการอนุรักษ์ไก่ฟ้า เนื่องจากไก่ฟ้าหลายชนิดอาศัยอยู่ในหลายประเทศ การทำงานร่วมกันระหว่างประเทศ สามารถช่วยให้แน่ใจว่ามีการประสานงานความพยายามในการอนุรักษ์และมีการแบ่งปัน นอข้อมูลและทรัพยากรการอนุรักษ์ไก่ฟ้าไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เป็นสิ่งที่เราต้องทำเพื่อปกป้องความหลากหลายทางชีวภาพของโลกของเรา และสร้างโลกที่ยั่งยืนสำหรับทุกชีวิต ด้วยการทำงานร่วมกัน เราสามารถสร้างความแตกต่างและช่วยให้ไก่ฟ้าอยู่รอดได้ไปอีกนานแสนนาน คลิปวิดีโอนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะจุดประกายให้เกิดการลงมือทำ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆ ในชีวิตประจำวันหรือการสนับสนุนโครงการอนุรักษ์ขนาดใหญ่ ทุกการกระทำมีความหมายและสามารถสร้างผลกระทบเชิงบวกต่อไก่ฟ้าและระบบนิเวศโดยรวมได้ จงจำไว้ว่าไก่ฟ้าเป็นมากกว่าแค่สัตว์ป่าที่สวยงาม พวกมันเป็นส่วนหนึ่งของมรดกทางธรรมชาติของเรา เป็นสัญลักษณ์ของความหวังและความยืดหยุ่น และเป็นเครื่องเตือนใจว่าเราต้องทำงานร่วมกันเพื่อปกป้องโลกของเรา สรุปแล้วการอนุรักษ์ไก่ฟ้าไม่ใช่เพียงแค่การปกป้องสายพันธุ์สัตว์ชนิดหนึ่งเท่านั้น แต่เป็นการรักษาความหลากหลายทางชีวภาพของโลกใบนี้ การตัดสินใจร่วมกันของชุมชน และการทำงานร่วมกันระหว่างประเทศ ถือเป็นหัวใจสำคัญที่จะทำให้ความพยายามในการอนุรักษ์ประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืน ทุกการกระทำของเราล้วนมีความหมาย ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในชีวิตประจำวัน หรือการสนับสนุนโครงการอนุรักษ์ขนาดใหญ่ ล้วนส่งผลต่อการอยู่รอดของไก่ฟ้า และระบบนิเวศโดยรวม ไก่ฟ้าเป็นมากกว่าสัตว์ป่าที่สวยงาม พวกมันเป็นส่วนหนึ่งของมรดกทางธรรมชาติอันล้ำค่า เป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังและความสามารถในการปรับตัว และเป็นเครื่องเตือนใจให้เราตระหนักถึงความสำคัญของการทำงานร่วมกันเพื่อปกป้องโลกของเรา คลิปวิดีโอนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมจะได้รับแรงบันดาลใจและร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ไก่ฟ้าและสิ่งมีชีวิตอื่นๆ สามารถอยู่รอดได้ต่อไปในอนาคต จงร่วมกันสร้างโลกที่ยั่งยืนสำหรับทุกชีวิต ด้วยความมุ่งมั่นและความร่วมมือ เราจะสามารถสร้างความแตกต่าง และทำให้ไก่ฟ้าเป็นส่วนหนึ่งของโลกใบนี้ไปอีกนานแสนนาน ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ หากชอบช่วยกดติดตามกดไลค์และกดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วย